ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ หลังจากที่ ห่างหายในการรับงานส่งของเพราะว่างานส่งของมันหายากครับ คือกดไม่ใช่ ก็คือโอกาสที่มันจะกดติดอ่ะ มันก็เหมือนกับอาหารนั่นแหละครับ ยากพอๆกันนะครับ นะครับ ยากพอๆกันแล้วก็ กว่าจะกดติดอะไรอีกเงี้ยเนาะแล้วงานตัวนี้ก็ถือว่าได้ค่อนข้างไกล ก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์หน่อยว่าผมไปไหนอะไรยังไงนะครับผม ได้ใช่ไหมพี่
อันนี้มันไม่ได้หนักครับพี่
อ๋อโอเคครับผม
แต่ว่ามันแบบห้ามกระแทกห้ามอะไรนะพี่เพราะว่ามันเป็นบล็อกเดี๋ยวข้างในมันเสีย
อ๋อโอเคครับ
ได้ครับ
เก็บเงินปลายทางใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
เขาจะอยู่ อันนี้มันปัก29แต่ผมเขาอยู่ซอย27มันหาไม่เจอพี่
27 27เหรอ
27ต้นซอยพี่เดี๋ยวใกล้ถึงพี่รีบโทรหาเขาได้เลย
27 ต้นซอย โอเคครับเป็นร้านหรือว่าอะไรพี่
อ๋ออันนี้ผมไม่
เป็นบ้านเหรอ
น่าจะบ้านพี่ผมไม่มั่นใจ
อ๋อโอเคครับ27นะครับพี่โอเคครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
โอเคครับเราก็ได้มาแล้วนะก็ใส่เกือบพอดีนะครับ แต่ก็ต้องแหวกหน่อยเนาะ <laughs> ใส่เกือบพอดีโอเคเขาบอกว่ามันเป็นบล็อกอะไรสักอย่างเนี่ยนะก็ต้องขับระวังระวังเดี๋ยวเราไปดูแผนที่กันดีกว่านะครับว่าไปกี่กิโลราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับผม ก็คืองานตัวนี้นะครับนะมีน้ำหนักอยู่ที่6โลถึง10โลนะครับผม แล้วก็ระยะทางนะครับมีให้เลือกอยู่2ทางนะครับก็คือว่าไปทางที่สะดวกนะครับเลี่ยงเมืองนิดหน่อยนะครับก็คือว่า มันจะวิ่งไปทั้งหมด53กิโลนะครับหรือว่าไม่ก็ตัดเข้าไปในเมืองนะครับก็จะวิ่งอยู่ที่44กิโลแต่ว่าในแผนที่ก็จะบอก42นะครับก็เราเสียเปรียบไปประมาณ 2-3 กิโลนั่นแหละนะครับถ้าไปถึงจริงๆแล้วก็ ถ้าดูเส้นดีๆนะครับนะมันก็จะมีแดงแดงเหลืองแดงเหลืองเพราะว่าตอนเนี้ยวันเนี้ยไอ้ที่ผมถ่ายเนี่ยก็คือฝนตกทั้งวันนะครับก็ พายุโมนูนะครับเข้านะเขาก็บอกว่าจะตกทั้งวันก็คือตกทั้งวันจริงๆนะครับผมแล้วก็งานตัวนี้งานส่งของราคาสูงด้วยก็ถือว่าไม่ค่อยวาร์ปนะต้องบอกว่าไม่ค่อยวาร์ปเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าผมอาจจะอยู่ใกล้เพราะว่า วิ่งมาประมาณ100เมตรเองเพราะว่าผมมาส่งงานอยู่ตรงบางบอน4ก็คือโคตรฟุกอ่ะ คือต้องเรียกว่างานฟุกมากกว่านะ นะปกติ <laughs> ต้องอยู่ใกล้แล้วก็ ฝนตกอะไรเงี้ยบวกกันเยอะๆอย่างเงี้ยมันงานก็จะไม่วับมากแต่ว่าตอนนี้ฝนมันก็เริ่มซาซาลงแล้วนะครับถ้าตกหนักจริงๆนะผมก็โอ้โห ก็ท้ออยู่นะ42กิโลเงี้ยแล้วก็ฝนตกกว่าจะขับไปผ่านใจกลางเมืองรถก็ติดอะไรเงี้ยเนาะ โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่าตอนเดินทางนะครับตอนดึกๆเงี้ยน่ะถ้าฝนไม่ตก แล้วเราได้งานนะโอ้โห สบาย ผมบอกเลยสบาย ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบางบอน4นะครับ บางบอน4เนาะ หมู่บ้านมันธนานะครับผม โอเค ก็ผมก็จะขอเลือก ไป 44 กิโลนะครับ เพราะว่า โอ้โห ไปทางที่ไม่ติด แต่ว่าต้องขับไป 10 กิโลก็ไม่ไหวนะครับ มันเปลืองน้ำมันนะ เราไป นั่งรถติดดีกว่า <laughs> เอาง่ายๆคือไปรอไฟแดงรถติดดีกว่านะครับ ประหยัดน้ำมันกว่า แม้ว่ามันจะเร็วแม้ว่ามันจะช้านะครับ แต่ว่ามันประหยัด แต่ว่าถ้าเราไปทางเร็ว โอ้โห จาก 44 นะครับ ประมาณ 10 กิโล <laughs> ไกลจัด โอเคครับผม เดี๋ยวระหว่างทางมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวมาถ่ายต่อนะครับผม โอเคครับ ก็มาสรุปนะครับ ผมก็ส่งสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าระยะทางที่มาเนี่ย ผมขาดทุนไหม ก็ระยะทางในแอปมันบอก 42 ใช่ไหม แล้วก็ วิ่งมาจริงๆ 44 เพราะไม่รู้ว่ามันไปทางไหนอ่ะ อีก 2 กิโลมันหายไปไหน แล้วก็ ตรงหมุดนะครับนะ ปักอยู่หน้าหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับนะ ค่อนข้างใหญ่ แล้วลูกค้าอยู่ซอย 27 ก็ประมาณ 2-3 โลนะครับ ก็รวมกัน กิโลที่ผมเสียไปก็ประมาณ 5 กิโลเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตัวนี้ราคามันก็ค่อนข้างสูงเนาะ 400 กว่าบาท ก็ ระยะเวลาก็วิ่งประมาณ 2 ชั่วโมง ประมาณ 2 ชั่วโมง ผมวิ่งมาประมาณ ความเร็วอยู่ที่ 50 ถึง 70-80 ประมาณนั้น เพราะว่าไม่กล้าวิ่งเร็วครับ เพราะว่าถนนมันเปียกนะเนี่ยมันตกทั้งประเทศเลยเปียก ผมกลัวลื่นอะไรเงี้ย ก็ขับช้าหน่อยเนาะ เส้นทางที่ผมมาถ้าจำไม่ผิดก็มาจากทางบางบอนเข้า ถนนราชพฤกษ์เข้าถนนราชพฤกษ์ผ่านสาทร ผ่านถนนแยกวิทยุ แล้วก็ ลืมแล้ว ผ่านมาเข้าตรง กระบี่ <laughs> บางกะปิป่ะ จำไม่ค่อยได้ แล้วก็ผ่านมาเรื่อยๆเข้าทาง นวมินทร์เนี่ยเราวิ่งมาทางนวมินทร์แล้วก็เข้ามาในหมู่บ้านนะครับ นะก็ถือว่า <laughs> ก็ถือว่ามันก็ดึกแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ยังติดอยู่นะ ทางมานี่คือติดโคตรๆเลยอะ ติดมากอะ คือ ไฟแดงเอยอุบัติเหตุเอย ประปรายมากนะอย่างเช่นลื่นอย่างเช่นชนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะติดอะขับเรื่อยๆเพราะฝนมันตกแล้วก็มีน้ำท่วมด้วยเนาะขนาดในหมู่บ้านยังน้ำท่วมเลยไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า แน่ๆๆโอ้มืดไปเขาไม่เห็นอะ <laughs> ก็มาสรุปนะครับเดี๋ยวก็จะตีเปล่ากลับบ้านนะครับหรือว่าไม่ก็อาจจะกดงานต่อนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก็ มาจากลากันก่อนนะครับผมถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ จะมีต่อคลิปหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณอยู่ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วนะครับผมก็ถ้าเราถ่วงเวลาอยู่สักประมาณ 5 ทุ่มค่อยกลับบ้านอะถนนมันจะโล่งกว่านี้นะ เดี๋ยวรอดูก่อนดูสภาพอากาศด้วยว่าฝนจะตกไหม ก็การ ขนหรือว่าส่งเนี่ย ก็ถือว่าหลายเดือนนะกว่าผมจะได้นะ ที่เป็นตัวใหญ่ๆเนาะถ้าตัวเล็กๆก็ปะปลายเดือนละครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยก็จะส่งที่อยู่ประมาณ60 80 90อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไกลมากนะ โอเค
อีก 400 เมตรที่วงเวียนตรงไปตามซอยยูเท่น
<laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับ